โรงเรียนบ้านหลวงเหนือ วิทิตานุกูล มุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัยผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการที่สอดคล้องกับพัฒนาการในทุกด้าน โดยเน้นการเรียนรู้ผ่านสี่วิธีหลักได้แก่เรียนรู้ผ่านการเล่นเช่นการเล่นบทบาทสมมุติและเกมสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ เรียนรู้ผ่านการลงมือทำและการทดลองง่ายๆการปลูกพืชและการทำงานศิลปะเพื่อกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นและฝึกการแก้ปัญหาการเรียนรู้ผ่านกิจวัตรประจำวันเช่นการเก็บของเล่นและการดูแลความสะอาดเพื่อปลูกฝังวินัยและความรับผิดชอบในชีวิตประจำวันและการเรียนรู้ผ่านการบูรณาการประสาทสัมผัสเช่นการสัมผัสวัสดุหลากหลายการฟังเสียงธรรมชาติและการดมกลิ่น เพื่อพัฒนาประสาทสัมผัสทั้งห้า นอกจากนี้โรงเรียนยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ Executive Functions ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีกิจกรรมเด่นเช่น ตลาดนัดน้องอนุบาลทุกวันพุธที่เด็กจะได้จำลองตลาดนัดจริงฝึกการวางแผนการทำงานเป็นทีมการคิดเงินและการเจรจาต่อรองนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมหลัก หก ด้านเช่นกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เพื่อพัฒนาความรู้และทักษะภาษา กิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมือและความคิดริเริ่ม กิจกรรมเสรีเล่นตามมุมประสบการณ์กิจกรรมกลางแจ้ง เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อใหญ่และความสามัคคี กิจกรรมเกมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะการคิดและความจำ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเพื่อพัฒนาการควบคุมร่างกาย ทั้งหมดนี้ช่วยให้เด็กมีความสุขสนุกกับการเรียนรู้และพัฒนาทั้งด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาอย่างสมดุลพร้อมสำหรับการเติบโตและการเรียนรู้ในอนาคต
เปิดใหม่แล้วค่ะ